มาใหม่สวยๆค่ะ ชุดนี้เป็นเล็บเหี่ยวแท้อีซูซุ นี่ ขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต เจ็ดจุดห้า สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ชุดนี้เก็บสีมาใหม่นะคะ สวยๆ ทุกวงเลย คว้านเบ้ามาเรียบร้อย มาพร้อมยาง เอ็ม ที สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก ปลายปี ยี่สิบ ค่ะ นี่ ดอกยางหนาๆ นี่ สภาพสวยทั้งสี่วงเลย ดอกยางหนามากๆนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ใส่ฟอร์ด ใส่มาสด้าได้เลยไม่ต้องยกนะคะ ใส่กระบะตัวสูงนะคะ กระบะตัวสูงบางรุ่นต้องยกสองนิ้วนะคะ แต่ใส่ฟอร์ดใส่มาสด้าได้เลยค่ะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ